แต่ว่ามันมีเรื่องบัญชีเงินฝากไม่เกิน 500,000 เนี่ยพี่โอเชื่อไหมในโลกโซเชียลแล้วก็
ไอเนี่ยตัว500,000เนี่ย
ครับ
คนคุยกับผมเต็มเลยนะว่าทำไมอ่ะถ้าผมเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เก็บออมมัธยัสถ์ผมถูกลงโทษไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่ถ้าคนที่แบบว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่มีเงินเก็บได้รับโบนัส
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปพิจารณาว่าข้อสังเกตเหล่านี้มันถูกต้องหรือไม่คนทำดี
ครับถูกลงโทษ
เก็บหอมรอมริบ เขาถูกตัดสิทธิ์เพราะเงินมันเกินที่ท่านแคปไว้
ครับ
แต่คนที่ไม่มีเงิน ไม่เก็บหอมรอมริบไม่มีวินัยไม่มีการออมได้สิทธิ์ เท่ากับพูดง่ายๆนะ
ครับ
ครับ
ไม่ดูแลคนดี
ภาพการ์ตูนข้างหลังนี้คือการบ่งบอกถึงแนวทางการฟื้นฟูการเยียวยาการประคับประคองเศรษฐกิจที่ดำรงอยู่ณ
ครับซึ่งรัฐบาลก็คงเอาไปแถลงต่อสภาตอนอภิปรายเรื่องผลกระทบจากโควิด
ปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็คงจะบอกว่าใช้เวลานี้กะว่าใช้เวลานี้นะในการแถลงนโยบายเลยว่ารัฐบาลได้ทำโน่นทำนี่
ครับ
Helicopter money คือการโปรยเงินเยียวยาต่างๆณปัจจุบัน
ครับ
แนวทางที่ผ่านมาในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตโควิด ส่วนใหญ่ 90% ในขณะนี้
ครับ
เขาพูดกันในแนวนโยบายว่าเป็น helicopter money
ตอนนี้นโยบายสองเรา
ต้องแบบนี้
กำลังได้รับการกล่าวขวัญมาก
คือ
คือเราชนะกับเรารักกัน ใช่ไหมสองเรา
<laughs> สองเราล่าสุดลุ้นกันระทึกการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันจันทร์นี้
ครับ
สองเรานี่เราชนะคืออะไร
เราชนะกับเราอะไรนะ
เรารักกัน
กับเรารักกัน
วันจันทร์นี้คือเรารักกันครับ
วันจันทร์เนี่ยเราจะรักกัน
เราชนะลงทะเบียนแอปพลิเคชันไปแล้ว
ลงทะเบียนแอปพลิเคชันไปแล้ว
เรารักกันทีนี้แต่ทั้งสองอันนี่ใช่ไหมยังมีข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ครับ
เยอะจนรัฐบาลต้องอาจจะต้องไปปรับปรุงนะ
ยังมีเวลายังมีเวลา
เรารักกันเอาเรารักกันที่จะเข้าครม.วันจันทร์จะมีการลงมติแจกเงินให้กับสมาชิกประกันสังคม
ครับ
ครับ
ที่มีอยู่11กว่าล้านคนและผู้ได้สิทธิ์ประมาณ9ล้านคนเนี่ย
ครับ
คนละ 4,000 บาท
ใช้เงินใคร
รอบนี้เดิมทีควรจะใช้ประกันสังคมแต่กลับกลายเป็นว่าไปใช้เงินจากกู้มา1ล้านล้าน
แล้วทำไมไม่ใช้เงินประกันสังคมเพราะมนุษย์เงินเดือนตามมาตรา 33 เนี่ยนะ
เขาก็ส่งกันอยู่แล้วนี่
เขาก็ส่งเงินให้ประกันสังคม
ครับ
แล้วทำไมประกันสังคมไม่จ่ายต้องไปเบียดเบียนเอาเงินกู้
ครั้งก่อนใช้เงินจากประกันสังคมนะสมัยหม่อมเตาเป็นรัฐมนตรีอยู่
ใช้
ใช่
ไอ้นั่นมาตรา40
มาตรา 40 ประกันสังคมคือเงินที่สมทบ3ฝ่าย
ใช่
ครับ
ลูกจ้าง 5% ตอนนี้ผ่อนลงไปเหลือ
ครับ
0.5 นายจ้าง
ลดไป
เท่ากับลูกจ้าง
เท่ากันกับลูกจ้าง รัฐบาลจ่ายสะสมมาก้อนหนึ่งถูกใช้
เดี๋ยวพี่โอรัฐบาลเคยจ่ายไหม
รัฐบาลแปะโป้งครับ
แปะโป้ง
แปะโป้งไว้รอจ่ายเงินทั้งหมดถูกกำหนดออกเป็นทั้งหมด 4-5 ก้อน
ครับ
คลอดบุตรชราภาพประกันว่างงานเห็นไหมทุพพลภาพ
คือ ที่คนข้องใจและผมข้องใจด้วยนะว่าทำไมไปใช้เงินเยียวยา เงินกู้1 ล้านล้านเพราะมันคนเนี่ยพี่โอพี่วี
ครับ
ผมจ่ายสมทบอ่ะ
และมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจ่ายที่ใครจ่าย
จ่ายที่ประกันสังคม
ถูกแล้วทำไมเวลาเราเดือดร้อนหรือแล้วก็ไม่ได้เงินจากประกันสังคม
เราควรจะได้สิทธิ์ตรงนั้นครับ
ไปเอาเงินเบียดเบียนที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ
เขาบอกตอนนี้มันมีเงิน
ครับ
asset อะไรพี่2
นี่
ที่
ล้านล้านเนี่ยเหรอ
เงินประกันสังคมมีอยู่2 ล้านล้านแต่แปลงสภาพเป็นเงินสดไม่ได้
เอาไปใช้ อีลุ่ยฉุยแฉกตั้งเยอะใช่ไหม
เอาไปลงทุนในหุ้นเต็มไปหมด
หุ้นที่แบบว่าพรรคพวกด้วย
อันนี้ผม
มี 2 ล้านล้านแต่เอาออกมาไม่ได้
พี่ยังผมก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ข้อกังวล
ตอนนี้เนี่ยนะครับคนที่ไปทั้งเราชนะและเรารักกันเนี่ย
ครับ
ครับ
มีข้อกังวลคล้ายๆกัน
คือ
นะครับหนึ่งกดเงินสดไม่ได้ ทั้งสองอันกดเงินสดไม่ได้นะ
ถูกต้องเอาเงินที่ได้รับการเยียวยาไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านี่ก็ร้องการลงเงิน
ผ่านแอปพลิเคชัน
ไม่ดีเหรอมันกดไม่ได้เขาผ่านนี้จะได้ใช้แอปใช้อะไรได้ฝึกการเรื่องของ
เอ้า
Data เก็บข้อมูล
แต่เขาบอกว่าบางอันเนี่ยนะ
ครับ
เขาเนี่ยต้องการเงินสดไปซื้อของ
ไปซื้อของไปทำอย่างอื่น
ที่จำเป็นไปใช้ไม่ใช่ซื้อของเดียวนะ
ตอนนี้เป็น
ไปชำระหนี้ที่เขายืมมา
อันนี้มันข้อกังวลอันที่สองภาวะรัฐล้วงข้อมูล
ครับ เนี่ยเพราะว่า
ก็ใช้นี้
ตอนนี้รัฐไปบอกว่า ไอ้แคปไว้ว่าคนมีเงินฝากเกิน 500,000 คนมีฐานรายได้เกิน
ครับ
300,000 ในปี
300,000
62 เนี่ยแสดงว่ารัฐต้องมีข้อมูลล้วงข้อมูลได้
ครับ
เขากลัวถูกรัฐล้วงตับ
ใช่
ลงทะเบียนแล้วกลัวเสียภาษีภายหลัง
อันนี้เขาเคลียร์แล้ว
อันนี้ยุติแล้ว
เคลียร์แล้ว นะ
นะ
ไม่มี
ราชการรัฐวิสาหกิจเงินเดือนต่ำไม่ได้
อันนี้ข้อนี้วางไว้เพราะคนเหล่านี้เป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดแม้เกิดภาวะวิกฤต
คนที่ไม่ได้รับผลกระทบ
ไม่เคยใช้ฐานภาษีปี62ไม่สมเหตุผลเพราะอะไร
อันนี้ดีอันนี้ถูกต้อง
อันนี้ดี
ครับ
ผมก็วิจารณ์นะว่า ไอเรารักกันเนี่ยนะคุณใช้ฐาน การรายได้เนี่ยนะที่ไม่ถูกที่บอกว่าห้ามเกิน
ครับ
300,000 เนี่ยนะเพราะปี
ถูก
2562 ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังครับ
ครับ
เขาได้รับผลกระทบไหม
ได้
ไม่ใช่ปี 2562 ได้รับผลกระทบ
ตอนนั้นยัง
ไม่ได้รับผลกระทบแต่ผมถูกตัดลดเงินเดือนในปี63นี่แหละ
ไหม เขาก็ไม่ต้องการเยียวยา ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นทำไมไม่ใช้ฐานเงินเดือนหรือรายได้ปี 63 เพราะถ้าคุณไปใช้ฐานรายได้ปี 62 เมื่อไหร่เนี่ยนะ
ครับ
ก็แสดงว่าคนถูกตัดสิทธิ์ไปเยอะเลย
ไปเยอะเหมือนกันนี่คือข้อกังวลเกี่ยวกับการแจกเงิน 4,000 ล้านแทนที่จะเอาจากประกันสังคมไปเอาจากเงินกู้ยังมีอีกเยอะเลย
ไปดูข้อกังวลของไอ้นี่ไหม
นี่
เนี่ย
ม.33 เนี่ยนะ คนซึ่งมันอันเดียวกันเนี่ยนะแต่ว่ามันมีเรื่องบัญชีเงินฝากไม่เกิน 500,000 เนี่ยพี่โอเชื่อไหมในโลกโซเชียลแล้วก็
ไอเนี่ยตัว 500,000 เนี่ย
ครับ
คนคุยกับผมเต็มเลยนะว่าทำไมอ่ะถ้าผมเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เก็บออมมัธยัสถ์ผมถูกลงโทษไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่ถ้าคนที่แบบว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่มีเงินเก็บ ได้รับโบนัส
อ๋อนี่ก็
อ้าวพี่โอตอบผมได้ไหม
น่ามอง อะไร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปพิจารณาว่าข้อสังเกตเหล่านี้มันถูกต้องหรือไม่คนทำดี
ครับถูกลงโทษ
เก็บหอมรอมริบ เขาถูกตัดสิทธิ์เพราะเงินมันเกินที่ท่านแคปไว้
ครับ
แต่คนที่ไม่มีเงิน ไม่เก็บหอมรอมริบไม่มีวินัยไม่มีการออมได้สิทธิ์ เท่ากับพูดง่ายๆนะ
ครับ
ครับ
ไม่ดูแลคนดี
ไม่ดูแลคนดีอันนี้
คราวนี้เรามาดูพี่ช้าง
เลขนี่
ครับ
ให้เห็นภาพ
บัญชีเงินฝากของทั้งหมดในประเทศไทยตอนนี้มีทั้งหมดประมาณนี้ฮะ
94 ล้าน
94 ล้านบัญชีประมาณเขาบอกประมาณดูเร็วๆเลยประมาณ92ล้านบัญชีที่ไม่ถึง 500,000 ไม่เกิน 500,000 นี่จากแถว
มีคนอยู่ 9พี่ช้างดูนะ
ครับ
นี้ไปเลยเนี่ย
ถ้าคิดจากส่วนใหญ่แบบนี้
ครับ
คิดจากส่วนใหญ่แบบนี้จากจำนวนบัญชี
ครับ
ครับ
ถึง91ล้านบัญชีแล้วบอกว่านี่คือความชอบธรรม มันอาจจะไม่ถูกโจทย์
ไม่ถูก
ครับ
ไม่ตอบโจทย์
เพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกนะถ้าว่าคนทำงานมา20กว่าปีแล้วจะมีเงินเก็บ500,000มันเรื่องแปลกเหรอถ้าเขาเก็บออมมัธยัสถ์
ไม่แปลกครับ
ไม่แปลก
แล้วเขาไม่ควรถูกตัดสิทธิ์นะ
ถูก
เพราะเขาก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน
คือผมว่านะ
ครับ
ในเมื่อไอ้ลูกจ้างที่ประกันตนตามมาตรา33เนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนทุกคน
ครับ
คุณจะเยียวยาแล้ว ก็ให้หมดไปเลยไม่ต้องมีข้อแม้
เขาอาจจะกลัวเดี๋ยวเงินเกิน
นี่ ท
เอาไม่ใช่สิ
ตอนนี้เขาตั้งไว้ 37,000 เอง
ี่ผ่านมานะที่ผ่านมาไอ้เกณฑ์เนี้ยที่ไปล้อกับไอ้แจกรอบที่แล้ว31ล้านคนอ่ะที่ไปแคปเงินนี่มันต่างกันนะ
ครับ
ว่า
มันต่างกันไอ้นั่นคือเยียวยาคนที่ทุกคนไอ้นี่คือมนุษย์เงินเดือน
แล้วเขาเสียประกันสังคมตลอดไหม
เขาสมทบจ่ายตลอด
ใช่แล้วเขาไม่ได้อะไรเลย
เพราะยังไงแล้วแต่เนี่ยเขาไม่เกิน11ล้านคน
ใช่
ใช่ไหม
ก็มันมีมนุษย์อยู่ในนี้แล้วเพราะ
แคปอยู่แล้ว
ถูก
ฉะนั้นถ้าเขาได้อีกสัก เดิมบอกว่าได้สิทธิ์9ล้านคน
ครับ
ถ้าจะได้เพิ่มอีกสัก2ล้านเป็นไร
ตัว2ล้านนั้นคือคนที่ เป็นแรงงานต่างด้าวอยู่ด้วย
อ๋อก็แรงงานต่างด้าวคุณก็เขียนสิแรงงานต่างด้าว
ไม่แรงงานต่างด้าว
เขียนแรงงานต่างด้าว
ไม่ได้
เขาไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้
คือมี11ล้านคนเนี่ยหักแรงงานต่างด้าวไป1ล้านก็เหลือประมาณ10 ล้าน
ครับ 10 ล้าน
10 ล้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแล้วก็จ่ายไปแล้วโดนด่า
ครับก็ลองดู
มาดูโครงการทั้งหมดเรารักกันเนี่ยพี่วีพี่ช้างคุณคิดว่าเรารักกันใครจะรักใครใครจะชนะเนี่ย รอบนี้
ผมไม่รู้ว่าใครชนะนะแต่ลูกจ้างแพ้
ลูกจ้างแพ้
อ้าว
เพราะ
มนุษย์เงินเดือน
คนที่แบบประมาณ1ล้านต่อคน
คนโดนคนที่พี่โอบอกว่าเป็นคนที่ทำดีถูกตัดสิทธิ์แพ้
ถูกตัดสิทธิ์
ครับ
พี่วีล่ะว่า
คนที่ชนะก็คือกระทรวงแรงงานแน่นอน
นี่กระทรวงแรงงานผมก็ว่าได้ชนะ
เพราะ
ชนะเพราะว่าไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเอง
ไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเองไม่พอนะ
ถูก
วันที่16ผมจะขึ้นตะแลงแกงอยู่แล้ว พอเจอแจกคนไป9ล้านคนไอ้ที่ตะแลงแกงผมมีความชอบธรรมที่จะบอกว่าเนี่ยเราเยียวยาคุณแล้วและเสียงของ แรงงานทั้งหมดตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ที่คุณมาว่าผมเห็นไหมผมมีข้ออ้างชอบธรรม
คนแพ้
เพราะนั้นใครแพ้
กระทรวงการคลังแพ้แน่นอนเลยเพราะเงินก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วถูก กระทรวงแรงงานไม่ใช่เอง
ถูกฉก
ถูกฉก
กระเป๋า
เพราะฉะนั้นนะครับวันจันทร์นี้มาลุ้นกันว่าม33เรารักกันนะมีนะไหมเรารักกันเนี่ยจะมีการปรับปรุง
ถ้าสไตล์นายกต้องรักกันนะจ๊ะ
รักกันนะจ๊ะรักกันม33เรารักกันนะเรารักกันเนี่ย การพิจารณาในครม.เงื่อนไขต่างๆจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันประชุมคณะรัฐมนตรีในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันนี้เนชั่นสุดสัปดาห์กับ3บก.ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ